ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีมังกรประจำวันจันทร์ที่ หก ไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ สิบสอง นะครับนะ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม แล้วตอนนี้ท่านสามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุเก้านะครับ จะเรียกน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยนะครับ ตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างนี้อาจารย์ก็จะขอบพระคุณเป็นอย่างมากเลยนะครับนะเอาละเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับนะชาวราศีมังกรนะครับนะในช่วงของนะครับวันจันทร์ นะครับวันอังคารนะจนถึงเวลาเที่ยง สิบเอ็ดนาทีนะครับนะดาวพระจันทร์เราเองยังคงอยู่ในราศี นะครับธนูเราเรียกว่าดาวเจ้าเรือนนะครับคู่ครองนะครับนะเรามาสถิตอยู่ ในราศีธนูเราจะเรียกว่าภพวินาศนะครับช่วงนั้นเราก็จะยุ่งๆนิดนึงนะครับนะในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกนะครับบางคนก็จะเป็นในลักษณะ ค่อนข้างที่จะวิตกกังวลได้เหมือนกันนะครับที่มีสาเหตุมาจากคู่หุ้นส่วนคู่ค้าคู่หุ้น คู่สัญญานะครับหรือเพศตรงข้ามหรือผู้ที่มีปฏิสัมพันธ์นะครับนะถ้าเกิดช่วงนี้นะครับเกิดอะไรยังไงขึ้นนะครับนะก็ขอให้มีสตินะครับนะมันเป็นอิทธิพลของดวงดาวที่ทำให้อารมณ์ของเราจะหงุดหงิดนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับนะหลังจากนั้นนะครับนะดาวเจ้าเรือนคู่ครองของเรานะครับที่เราเรียกว่าปัตตนิจะไปทับลัคนานะครับนะก็คือในวันอังคารเหมือนกันนะครับเวลาเที่ยงนะ จนถึงเอ่อ สิบสองนาฬิกาสิบสองนาทีนะครับนะไปจนถึงวันพฤหัสบดีนะเวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบสี่นาทีณตอนนี้นะครับนะก็จะเป็นช่วงที่ มีคนแวะเวียนเข้ามาหาบ่อยๆนะแล้วเวลาดาวพระจันทร์นะครับนะทับลัคนาเนี่ยก็จะส่งผลในเรื่องของความนิยมชมชอบบางคนก็อาจจะมีของไม้ของ ข้าวของเครื่องใช้นะครับนะหรือขนมขนมนะติดไม้ติดมือมาหาเราก็ถือว่าเป็นช่วงที่นะครับจังหวะที่ดีนะครับนะเอาละหลังจากนั้นนะครับนะดาวพระจันทร์เราก็จะไปสถิตอยู่ในราศีกุมเขาเรียกปัตตนิไปกระดุมพระนะครับนะในช่วงของวันพฤหัสบดีนะเวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบแปดนาทีไปจนถึงนะครับวันเสาร์ที่สิบเอ็ดนะเวลา สองทุ่มสิบสี่นาที ช่วงนั้นนะครับดาวเจ้าเรือนปัตตนิไปอยู่ในเดือนกระดุมพระคุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินได้รับทองได้รับเงินได้รับทองนะที่มี ผลมาจากคู่หุ้นส่วนคู่ค้าคู่หุ้นสัญญานะครับไปดีลงานหรือทำอะไรยังไงก็มีเกณฑ์นะครับนะที่จะได้เงินทองเข้ามาเหมือนกันนะครับก็ถือว่าเป็น จังหวะที่ดีแต่ถ้าเกิดบางท่านนะครับนะก็อาจจะเสียเงินสำหรับคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาเหมือนกันถ้าเกิดบังเอิญปีนี้ดาวพระจันทร์ท่านเป็นกาลกินีจรนะ <laughs> ก็ให้เรามาระวังนะครับนะก็อาจจะเสียได้เหมือนกันนะครับนะเอาละหลังจากนั้นนะครับท่านจะเข้าไปในราศีมีนนะนะครับก็ต้องบอกว่าเข้าไปในราศีมีนตอนสองทุ่มสิบห้านาทีในวันเสาร์นะก็ไปจนถึงวันอาทิตย์เลยนะครับช่วงนั้นดาวพระจันทร์นะครับนะจะนำหน้าลัคนาอยู่หนึ่งราศีนะครับเขาเรียกว่าภพสหชะ นะฮะก็จะเป็นในช่วงของเอ่อเราเองละกันนะนะฮะมีเกณฑ์ที่จะเจอพบปะผู้คนค่อนข้างที่จะเยอะนะครับนะคนเป็นโสดก็มีเกณฑ์ที่จะได้คู่ครองนะครับจากสื่อโซเชียลลักษณะต่างๆนะครับก็ถือว่าเป็นจุดที่ให้คุณกับดวงชะตาและช่วงนั้นเป็นช่วงที่นะครับเราดำเนินอะไรยังไงนะฮะที่มีเกี่ยวกับเรื่องของ คู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาก็จะได้รับผลดีนะครับด้วยอิทธิพลของดวงดาวนะครับนำหน้าราคาเอ่อเขาเรียกโยกเกณฑ์เข้าลัคนาเทียบเท่าราชาโชคเลยนะก็แปลว่าเป็นที่นิยมชมชอบได้นะครับนะเอาละนะครับเดี๋ยวเรามาดูดาวพระอาทิตย์กันนิดนึงนะครับนะดาวพระอาทิตย์เองท่านเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะนะครับต้องบอกอย่างนี้นะครับนะและท่านก็ไปสถิตอยู่ในราศีพิจิกเราเรียกว่ามรณะไปอยู่ใน ในราศีเขาเรียกมรณะลาภะนะครับมรณะลาภะเนี่ยก็แปลว่านะสามารถหาเงินหาทองได้จากการช่วยเหลือนะครับรักษาบริการนะครับนะเกี่ยวเรื่องของการให้คำปรึกษาต่างๆอย่างนี้ถือว่าดีนะครับเพราะว่ามรณะ นะทำให้เขาเอ่อเขาเรียกว่าไงอ่ะทำให้ตัวของเขาเองเนี่ยนะครับนะคลายทุกข์เกี่ยวเรื่องต่างๆได้นะครับนะ มรณะลาภะนะฮะยังหมายถึงนะครับตัวของเราเองก็มีเกณฑ์นะครับที่จะเสียในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองเงินตราได้เช่นกันนะนะครับหรือแปลว่ารักษาทรัพย์ไม่อยู่ได้เช่นกันนะครับนะต้องอยู่ที่แล้วแต่กรณีนะครับนะว่าท่านใดในทักษะเนี่ยนะดาวราภะไปดีหรือไม่ดียังไงนะครับนะก็ต้องบอกว่าตอนนี้นะครับก็ดาวเจ้าเรือนนะครับมรณะไปลาภะประมาณนี้ก็ให้ระวังนะครับเข้าของหล่นหายได้เช่นกันนะครับนะแต่ถ้าเกิดท่านใดที่ทำอะไรที่เกี่ยวเรื่องของการเปลี่ยนแปลงหรือทำของที่มันเสียหายให้กลับมาดีเนี่ยจะทำให้เป็นเงินเป็นทองนะหรือได้รับผลประโยชน์นะครับจากความสูญเสียเช่นได้จากมรดกนะครับอย่างนี้ก็ได้นะครับนะเอาละนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับนะก็ต้องบอกว่า คือดาวพระอาทิตย์เองเนี่ยนะครับนะในช่วงของวันที่หกวันที่เจ็ดนะครับวันที่แปดก็คือยังธรรมดาอยู่นะครับยังเสวยแค่สมโนฤกษ์ก็เป็นฤกษ์กลางๆนะครับนะแต่ตั้งแต่วันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่นะครับนะเขาเรียกเข้านวังลูกพิษ และการที่จะเข้านวังลูกพิษเนี่ยมันจะให้ผลเสียเกี่ยวเรื่องของการรักษาทรัพย์ไม่อยู่นะครับนะก็ใครมาเบียดเบียนอะไรยังไงในช่วงนี้ต้องรู้จักระมัดระวังนะครับเป็นอิทธิพลของดาวเจ้าเรือนมรณะไปลาภะนะเอาละต่อไปเดี๋ยวเรามาดูนะครับนะดาวพระอังคารดาวพระอังคารเองท่านเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุนะครับในราศีเมษนะที่แปลว่ารักทรัพย์ นะครับอาคารบ้านเรือนสถานที่ของใช้ในบ้านรวมทั้ง บรรยากาศสิ่งแวดล้อมในที่ทำงานในลักษณะต่างๆด้วยนะครับและยังเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะที่แปลว่าโชคลาภในราศีพิจิกนะครับก็ต้องบอกว่านะฮะณตอนนี้เป็นเกษตราธิบดีเลยท่านย้ายเข้ามานะครับนะ วันจันทร์วันอังคารยังเสวยเพชฌฆาตฤกษ์เป็นเรื่องของการตัดสินใจต่างๆก็ตัดสินใจให้ดีนะครับแต่หลังจากวันพุธนะครับไปจนถึงวันอาทิตย์เราจะเสวยราชาฤกษ์แล้วนะครับก็มีเกณฑ์ที่เราจะได้ ผลกำไรนะครับนะรายได้จากอสังหาต่างๆที่เราให้เขาเช่าหรือซื้อขายหรืออะไรก็ได้นะครับนะจะเป็นผลดีแล้วนะครับตอนที่ได้ราชาฤกษ์ก็จะค่อนข้างที่จะราบรื่นพอสมควรนะครับนะก็ถือว่าดีมากสำหรับดาวอังคารนะตอนนี้เป็นเกษตราธิบดีและก็จะอยู่ตรงนี้ยาวนานเลยนะครับก็ต้องบอกว่ายินดีด้วยกับชาวราศีมังกรนะครับที่ต่อไปนี้นะครับนะคุณก็จะมีโชคลาภเข้ามาอย่างเนืองๆนะครับนะอันนี้ก็ต้องอยู่ที่ความสามารถของแต่ละบุคคลด้วยนะนะครับในเรื่องของการ หารายได้สองหารายได้สามหรือทำให้มันเกิดก่อเกิดรายได้นะครับเพราะว่าชาวราศีมังกรเนี่ยดาวพระอังคารท่านเป็นภพเรือนที่ดีนะครับก็เป็นเกี่ยวเรื่องของหลักทรัพย์ล้วนๆเลยนะครับนะถ้าบางท่านนะครับทำเหตุทำปัจจัยที่มันถูกต้องนะครับคุณก็มีเกณฑ์ที่จะประสบผลสำเร็จเกี่ยวในเรื่องของโชคลาภหลักทรัพย์ต่างๆนะครับนะถือว่าดีนะเอาละต่อไปเดี๋ยวเรามาดูดาวพระพุธกันนิดนึงนะครับนะดาวพระพุธเองนะครับนะท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับอริในราศีเมถุนและท่านก็เป็นดาวเจ้าเรือนความสำเร็จ นะครับนะในราศีกันก็เท่าว่านะครับชาวราศีมังกรเนี่ยนะดูจากพื้นดวงแล้วก็ต้องบอกว่าเหงื่อออกก่อนนะครับถึงจะเกิดความสำเร็จนั่นหมายถึงว่านะครับความลำบากนะครับจะเขาเรียกไงวิกฤตเป็นโอกาสสำหรับชาวราศีมังกรเป็นลักษณะอย่างนี้ตลอดนะครับนะทุกครั้งที่มีวิกฤตจะส่งผลให้ชาวราศีมังกรเนี่ยประสบผลสำเร็จได้เป็นอย่างดีนะครับเพราะท่าน ท่านพ่วงทั้งดาวเจ้าเรือนอริและท่านก็พ่วงทั้งดาวเจ้าเรือนความสำเร็จไปในดาวเดียวกันนะครับก็ต้องบอกว่านะครับนะ ในช่วงของ นะสัปดาห์นี้ก็ต้องบอกว่าดาวพระพุธท่านอ่อนแรงนิดนึงนะครับนะท่านวิ่งเข้าไปอยู่ในภพของวินาศนะโอเคคำว่าอริวินาศแปลว่าเราอยู่เป็นนะครับนะในราศีเมถุนเป็นเจ้าเรือนอริไปสถิตอยู่ในราศีธนูนะครับเราเรียกว่าเราอยู่เป็นอ่ะอีกตัวหนึ่งนะครับนะท่านเป็นดาวเจ้าเรือนความสำเร็จหรือคนอุปถัมภ์ค้ำจุนผู้หลักผู้ใหญ่รักใคร่เอ็นดูนะครับอยู่ในราศีกัน เราจะเรียกว่านะครับสุภะไปวินาศนั่นหมายถึงว่าช่วงนี้นะครับถ้ามีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับหรือมี คนมา มาให้ฟอร์มหวังเราในลักษณะต่างๆให้สันนิษฐานไปได้เลยว่านะครับช่วงนี้ยังไม่สำเร็จนะนะครับนะก็ให้เลื่อนไปก่อนนะครับหรือใครมีเกณฑ์ที่จะเซ็นสัญญาหรือจะทำอะไรยังไงช่วงนี้ให้เลื่อนไปก่อนนะครับเพราะดาวพระพุธเองท่านเป็น ภพวินาศเนาะไปอยู่ในภพวินาศแปลว่าเอกสารสัญญาคำพูดคำจาอะไรเงี้ยเชื่อถือไม่ค่อยได้ในช่วงนี้นะมีเกณฑ์ที่จะเสียหายนะครับก็ให้เลี่ยงๆไปก่อนนะครับเอาละนะและพยายามอย่าขัดแย้งในเรื่องของความคิดมุมมองทัศนคตินะครับนะถ้าทำให้ถูกโฉลกแล้วจะต้องเป็นลักษณะไหลตามน้ำนะครับก็คือตามธาตุน้ำของพระดาวพระพุธเนาะเป็นธาตุน้ำนะไหลไปตาม วัสดุที่น้ำไปอยู่นะครับก็จะทำให้เรารอดพ้นเรื่องราวต่างๆไปได้ไหลตามน้ำไปก่อนนะครับนะถึงจะให้คุณเกิดดวงชะตานะแล้วก็ระวังในเรื่องของคนนินทาว่าร้ายลับหลัง <laughs> ดาวพระพุธตกวินาศนะก็มีเกณฑ์อาจจะ ว่าร้ายเราเราก็ฟังแล้วเราก็อย่าไปหัวร้อนบางทีเดินผ่านเขานินทาเราเราก็เงียบไปก่อนนะเพราะว่าเป็นช่วงที่ดาวนะครับให้ให้เงียบเพราะถ้าเกิดไปทะเลาะหรือปะทะเนี่ยมันจะมีปัญหานะครับนะเอาละเดี๋ยวเรามาดูนะครับดาวพฤหัสบดี ดาวพฤหัสบดีท่านเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศในราศีธนูนะครับก็เป็นการเตือนเลยนะครับว่า เรื่องของการเงินการทองต้องรู้จักระมัดระวังและส่วนใหญ่วินาศกระดุมพระก็มาจากความประมาทของตัวเองด้วยส่วนหนึ่งอยากได้อะไรก็ซื้อนะครับนะอยากผ่อนอะไรก็ผ่อนอันนี้ต้องระมัดระวังนะครับนะก็มันแปลว่า ความเสียหายจากความประมาทนั่นแหละในลักษณะต่างๆทำให้เสียทรัพย์สินเงินทองนะครับอีกภพเรือนหนึ่งนะดีเจ้าเรือนสหชะนะครับนะสหชะเป็นกระดุมพระก็การติดต่อการเดินทางการประสานงานต่างๆก็จะทำให้ก่อเกิดเงินก่อเกิดทองก่อเกิดรายได้ก็ถือว่าดีแล้วก็ต้องบอกว่า นะครับดาวพฤหัสนำหน้าลัคนาเนี่ยนะครับเราเทียบเท่านะครับนะมีดาวพฤหัสนะครับมากลุ่มลัคนาเลยก็จะส่งผลให้เราเองเนี่ยเป็นที่นิยมชมชอบนะฮะใช้ความรู้ความสามารถนะสิ่งที่เรามีเนี่ยทำให้ก่อเกิดเงินก่อเกิดรายได้ได้อย่างดีงามเลยนะครับเอาละนะฮะส่วนดาวพระศุกร์ นะครับตอนนี้ดาวพระศุกร์เนี่ยมาทับลัคนาแล้วก็ต้องบอกว่า ดาวพระศุกร์เองเนี่ยเป็นบทบาทสำคัญมากนะครับเพราะท่านเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะในราศีตุลที่แปลว่าการงานนะครับการกระทำความรับผิดชอบนะครับรวมทั้งดาวเจ้าเรือนปุตตะที่แปลว่าสิ่งใหม่ๆนะครับตอนนี้มาทับลัคนาแล้วนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นจุดที่ให้คุณมากนะครับนะตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันอาทิตย์นะครับเสวยโจโรฤกษ์นั่นหมายถึงว่าเป็นฤกษ์ที่ต้องแข่งขันนะวางแผนลักษณะต่างๆก็จะทำให้ผลเกิดผลดีเกี่ยวเรื่องของการงานนะครับอย่างมากมายเลยก็ถือว่าดีมากๆนะครับรวมทั้งบุตรบริวารยังมาถึงตัวเราด้วยก็จะส่งผลให้ตัวเราเองเนี่ยสามารถนะครับพึ่งพาอาศัยบุตรหลานบริวารลูกน้องนะครับในการขับเคลื่อนในระบบงานสายงานของคุณลักษณะต่างๆนะครับลูกน้องจะเชื่อฟังดีนะครับก็ถือว่าเป็นจุดที่ให้คุณกับดวงชะตานะครับการงานก็ถือว่าผ่านเลยนะเอาละส่วนดาวพระเสาร์ก็คือเป็นตนุรักของเราเองนะครับดาวตนุรักของเราเองนะครับนะถ้าไม่เป็นการกินีจรนะครับก็มักที่จะคิดอะไรมักที่จะถูกต้องนะมีคนคอยช่วยเหลือนะครับนะมีคนคอยผลักดันสนับสนุนลักษณะต่างๆนะแต่ถ้าเกิดปีใดเป็นการกินีคุณต้องรู้ตัวคุณเองนะครับว่าอารมณ์คุณจะแปรปรวนนิดนึง นะทำอะไรก็มักมีเกณฑ์ที่จะผิดพลาดก็วิธีการแก้ไขก็ต้องให้คุณทำอะไรให้มันช้าลงนะครับนะถ้ารู้อะไรไม่จริงอย่าเพิ่งตัดสินใจหุนหันพลันแล่นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ใช่กาลกินีก็เหมือนคล้ายๆกับมังกรทะยานฟ้าเลยนะครับทำอะไรก็มักที่จะราบรื่นทำอะไรก็มักที่จะสำเร็จนะครับนะเอาละนะครับเดี๋ยวเรามาดูดาวพระราหูกันนิดนึงนะครับนะท่านเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินโดยตรงเลยท่านวิ่งเข้าไปอยู่ในภพของสุภะและดาวเจ้าเรือนโอ้โหพระศุกร์ไปทับลัคนาด้วยก็ต้องบอกว่าการเงินที่ผ่านมากจับอะไรก็เป็นเงินเป็นเกณฑ์นะครับนะคนที่ติดขัดเกี่ยวเรื่องของการเงินการทองก็มีเกณฑ์ที่จะสำเร็จนะครับค่อนข้างสูงและตอนนี้ท่านก็ต้องบอกว่าท่านก็จะเสวยโจโรฤกษ์นะครับจะเกิดจากการวางแผนจะเกิดจากการต่อสู้แข่งขันช่วงชิงลักษณะต่างๆนะครับถึงจะทำให้ได้เงินได้ทองนะก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีมากๆเลยนะครับส่วนดาวพระเกตุนี่ก็ไปกระตุ้นกับดาวพระพุธในภพวินาศต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับเกี่ยวกับเรื่องของทำธุรกรรมสัญญาลักษณะต่างๆอะไรยังไงมีเกณฑ์ที่จะมีปัญหานะพิจารณาให้ดีก็ยังไม่ควรนะครับนะเรื่องของเอกสารสัญญาเซ็นหรืออะไรยังไงนะครับนะต้องระมัดระวังเพราะดาวพระเกตุตกภพอริก็ควรหาโอกาสสวดมนต์ไหว้พระนะครับนะทำให้ข้อกรรมต่างๆเนี่ยมัน ไม่เกิดขึ้นกับเรานะครับเช่นคาถา อะไรยันทุนนิมิตังได้นะครับคาถาพาหุงมหาการได้นะครับหรือคาถาท้าวเวสสุวรรณก็จะช่วยให้รอดพ้นแคล้วคลาดลักษณะต่างๆนะครับเอาละนะเดี๋ยวเรามาสรุปกันนิดนึงนะก็ต้องบอกว่านะครับนะดาวเจ้าเรือนคู่ครองก็คือดาวพระจันทร์เนี่ยไปสะดุดนิดหน่อยนะครับตอนช่วงของวันจันทร์วันอังคารนะครับตอนอยู่ภพวินาศหลังจากนั้นจะดีนะครับส่วนดาวเจ้าเรือนการงานดีมากๆนะครับดันการงานทับลักษณ์นี่ถือว่าผ่านเลยนะครับส่วนในเรื่องของการเงินก็ผ่านมากๆเลยนะครับนะก็ถือว่านะครับดาวเจ้าเรือน การเงินไปอยู่ในเรือนปุตตะก็ได้เงินจากนะครับ ลูกหลานได้ได้เงินจากการสอนติวเตอร์นะหรือได้ได้เงินจากผลิตภัณฑ์สินค้าต่างๆและถึงตัวหมดเลยถือว่าดีมากๆนะครับนะเอาละก็ถือว่าผ่านสามผ่านเลยนะครับสำหรับชาวราศีมังกรนะครับก็เป็นช่วงที่โชคลาภมากมายจริงๆนะครับนะเอาละนะครับนะท่านใดถูกอกถูกใจนะครับขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามแล้วท่านใดถูกใจมากเข้าไปอีกก็สามารถร่วมเป็นผู้มีคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุแก้วจะเลี้ยงน้ำชากาแฟอาจารย์ก็มีความยินดีเป็นอย่างมากนะครับนะก็ขอให้ทุกท่านนะครับเ, เจริญด้วยอายุวรรณะสุขภละรวยๆเฮงๆปังๆกันทุกท่านนะครับผมเกตุแก้วฮินดูทารอทสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทเดี๋ยววันนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่า ดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อสิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณสามสิบวันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
มีลูกค้าหลายๆท่านนะครับที่เข้ามาถามผมว่าอาจารย์ดวงพิชัยสงครามเนี่ย ดียังไงนะครับก็เอาอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวผมอธิบายสั้นๆนะครับดวงพิชัยสงครามให้เรานึกถึงนะครับพ่อแม่พี่น้องกัลยาณมิตรที่ดีคือคนที่รักเรามากๆแล้วกันเนาะคอยประคับประคองตอนช่วงที่ดวงเราดีท่านก็คอยเสริมให้ดีขึ้นตอนช่วงที่เราดวงตกก็คอยประคับประคองทำให้ตัวเราเองเนี่ยผ่านพ้นอุปสรรคไปได้โดยปริหารอยู่เนืองๆแต่เราก็ต้องบูชาท่านด้วย
นะครับท่านจะอยู่กับเราตอนที่เราไม่ว่าจะสุขหรือไม่ว่าตอนที่เราจะทุกข์ท่านก็จะอยู่กับเราตลอดให้นึกถึงสภาพอย่างนี้นะฮะแล้วทำครั้งเดียวเนี่ยก็อยู่กับเราไปตลอดชีวิตนะครับก็ถือว่าให้คุณกับดวงชะตาเนี่ย มากเลยนะฮะบางคนมีกำลังทรัพย์นะครับแต่ขาดศรัทธาก็ไม่ได้ทำบางคนเนี่ยมีศรัทธามากแต่ก็ขาดกำลังทรัพย์ก็ไม่ได้ทำนะฮะก็มีแต่คนที่มีทั้งกำลังทรัพย์และก็มีศรัทธาถึงจะมีโอกาสได้ทำนะและยิ่งถ้าเป็นสมัยก่อนยิ่งหนักเลยมีทั้งศรัทธามีทั้งกำลังทรัพย์แต่หาคนทำให้ไม่ได้นะครับผมนะ แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตเก้าฮินดูทารอตนะครับเดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์สักนิดนะครับนะตัวผมเองนะครับเป็นคนที่ไว้ผมยาวมาตั้งแต่ปีห้าสิบจนถึงปัจจุบันหกสิบสี่ก็ล่อไปสิบสี่ปีแต่ปัญหาของอาจารย์เนี่ยผมร่วงทุกวันนะหน้าของอาจารย์เนี่ยนะครับข้างหน้าของของอาจารย์เนี่ยนะล้านแล้วด้านข้างก็ล้านแล้วนะครับอาจารย์ก็ค่อนข้างที่จะกังวลเรื่องนี้พอสมควรทีนี้อาจารย์ไปเห็นพี่เขยของอาจารย์จากคนที่เป็นคนหัวล้านอยู่ดีๆนี่ผมขึ้นมาดกดำสวยงามนะอาจารย์ก็โอ้โห ก็เลยถามเขานะครับว่าเป็นอะไรยังไงเขาก็เลยแนะนำนะครับยี่ห้อนี้มาอาจารย์ก็เลยลองเอาไปใช้ดูก็ปรากฏว่าได้ผลจริงผมของอาจารย์เนี่ยก็เพิ่งก็เริ่มจะขึ้นนะเพราะอาจารย์เพิ่งเริ่มใช้นะครับนะแต่ทีนี้ก็ต้องบอกว่ายี่ห้อนี้เป็นยี่ห้อที่แบบโหของปลอมเนี่ยนะเยอะมากอาจารย์อาจารย์ก็เลยนะ เข้าไปที่ศูนย์เลยไปไปถามเลยนะว่ามันเป็นยังไงเขาก็บอกเลยว่านะครับยี่ห้อนี้นะครับนะมีของปลอมเยอะนะครับนะถ้าเป็นไปได้ให้ซื้อผ่านศูนย์จะดีกว่านะครับแล้วราคาศูนย์เนี่ยจะมีแค่สองราคาคือราคาสมาชิกกับราคาขายปลีกหกร้อยหกสิบนะครับนะอาจารย์ก็เลยตัดสินใจสมัครสมาชิกเลยเพื่อต้องการของแท้นะครับนะก็
สันนิษฐานได้เลยถ้าราคาต่ำกว่าหกร้อยหกสิบนะครับก็แปลว่ามีโอกาสเป็นของปลอมสูงนะครับนะท่านใดสนใจก็สามารถนะครับสั่งผ่านอาจารย์ได้นะครับนะตามเบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า เก้า ห้า เก้า นะครับนะเอาละยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับผมเกต้าฮินดูทารอตสวัสดีครับ